แม่นี่บ่โจ้อึบ แก่เสือใส่พร้อมอึบพี่น้องเบิ่งเด้อมันจะมีหยังครับ อึบ มาโอ้โห
มีห้างอยู่ไหนมีห้าง งานมะละกอ
สูบน้ำขาวไปอยู่
เอาแล้ว
เอายัง โอ้วัดดูครับพี่น้อง มื้อนี้ผมกับโจมาพอแล้วของดีอีกแล้วครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งมันเฮ็ดหยังครับ โจแม่นี่บ่โจอึบ อึบ อ๋อ แก่เสือใส่พร้อมอึบพี่น้องเบิ้งเด้อมันจะมีหยังครับ อึบ มาโอ้โห
มีห้างอยู่ไหนมีห้างอยู่ไหน
บอก
น้ำหวานครับ
โอ้โหโจโจ โจของดีบอกเอ้ยคอยคอยคอยอย่าเด้อขอเด้อขอเด้อน้ำเพิงเดือนหาขอเด้อ
นี่ครับเพิ่งเดือนหา
น้ำเพิงเดือนหาเนาะอุ้ย อุ้ย โจแก่เสือเลยบ่โจ
ครับ
อืดยกถังขยะไปบ้านเลยบ่อันนี้สดๆมันบ่ครับขอจะค้ำนะบ่ครับเนี่ย
ครับ
อึบ ดึงมาครับ ปัดกันสดๆครับอืดมาสจถือไปให้ อึบอึบ
เห็นอย่างนะต่อนะเก็บไว้
อันนี้เก็บไว้ให้มันครับ
มันชื่นใจมาก โอ้ มาโจสูบยาเป่าพี่น้องครับเบิ้งแล้วเป่าอีหยังครับ ออดบินวึงวางวึงวางครับ โจถอดเกิบพ่อหมอครับทาแลนหมดหรือจังไรโจ แล้วถอดเกิบทาแลนหมด
จังแลนท่าน
จังแลนท่านเอาสจอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้องเบิ้งเด้อมันจะเป็นแนวไหน นั่น เอาละครับตอนนี้เริ่มปึ๊บ ปึ๊บเป่าซอยบ่ครับต้องให้สูบซอยบ่สจอยู่ไกลอยู่นะครับบ่มีหยังป้องกันได้โจ โอเคนะครับสจถอยทับคนนะครับ โจสจถอยทับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหมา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 ครับถือมา โอ้โหจับไว้จับไว้จับไว้โอ้โหเอาละครับสจได้แล้วครับ โจสจไปก่อนนะครับเด้อสจได้แล้วครับโอ้โหพญายสงครับ มาใส่กับแป้งก่อนครับ สุดยอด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 เพื่อความปลอดภัยครับผมไปก่อนครับ
ตีมิมมานานยัง
ก็ประมาณ20 ปีได้ครับ
เราไปเรียนรู้มาจากไหน
ก็ตามคนเฒ่าคนแก่เขาบอกบ้างครับก็เรียนรู้จากธรรมชาติด้วย
เราไม่ได้กลัวมันต่อยมันอะไรใช่ไหม
ก็มีพลาดบ้างครับนานๆที
แต่ส่วนใหญ่ไม่พลาดเลย
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ครับ
วิธีการตียังไงครับ
ก็ใช้ควันลมครับส่วนมาก ถ้าเป็นผึ้งใหญ่ก็จะมัดทำครบทำอะไรเหมือนทั่วไปครับ
แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันตรงไหนมีผึ้งตรงไหนอยู่ต้องหาจนเจออะไรอย่างเงี้ย
ก็สังเกตจากดอกไม้เอาครับ
ยังไงครับ
ถ้ามีตัวมาตอมดอกไม้ก็ดูตามดอกไม้พอมันกินได้น้ำหวานพอแล้วมันก็จะบินกลับรัง เราก็จะอาศัยสังเกตตามไปเรื่อยๆครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ไกลใช่ไหม
ไม่ไกลครับ อย่างไกลก็ไม่เกินกิโลนึง โดยประมาณครับ
แล้วตีได้ส่วนใหญ่เอาน้ำผึ้งไปทำอะไร
ไปขายครับส่วนมาก ขายบ้างส่งลูกค้าบ้างครับ
ถือว่าเป็นของแท้ได้มาจาก
ครับ
ผึ้งเลย
ช่วงนี้เดือนห้าน้ำผึ้งเดือนห้าขายดีไหม
ก็ขายดีครับ
หาง่ายหรือหายากช่วงนี้
ก็ปีนี้ยากหน่อย ทุกปีก็พอได้อยู่ปีนี้ยากหน่อยครับ
ทำไมปีนี้ยาก
ปีนี้ผึ้งไม่ค่อยมีครับ ผึ้งมิ้มจะหายากมากครับปีนี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ